ฉันชื่อข้าวตู แม่ของฉันเป็นแม่บ้านทำความสะอาดโรงเรียน แม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เพราะพ่อของฉันรถชนเสียชีวิต ตั้งแต่ฉันยังจำความไม่ได้ แม่อยากให้ฉันเรียนเก่งๆ แต่ว่าฉันก็เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องเลย เทอมนี้ฉันก็ทำให้แม่ผิดหวังอีกแล้ว ฉันคงจะโดนแม่ดุอีกเหมือนเดิม ข้าวตูเอ้ย
ท้อแท้เสียใจยับเยินกลับมา
คะแนนน้อยแบบนี้อะ ถ้าคะแนนน้อยแบบเนี้ยจะไปทำอะไรได้
หนูขอโทษค่ะ
ข้าวตูเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจเราจะช่วยอธิบายให้
อย่าเด็กมึน อ่านไปก็ไม่เข้าใจหรอก
เนย ไม่ต้องอธิบายหรอก อธิบายไปก็ไม่เข้าใจหรอก
ช่างเถอะข้าวตู อ่านหนังสือกันเถอะ
ข้าวตู เกรดเป็นยังไงบ้าง
ไม่ดีเลย เราต้องโดนแม่ว่าแน่
ๆ สู้ต่อไปนะ ว่าไงล่ะ เด็กมึน
เกรดเธอนี่มันแย่จริง
ๆ ทำไมชอบล้อเลียนเพื่อนด้วย
แล้วทำไม
ข้าวตูไม่เป็นอะไรนะ
ฮาเล่ เกรดเป็นไงบ้าง
นี่ไงก็ดีนะ
เกรดดีกว่าข้าวตูเยอะเลย
อย่าร้องไห้นะข้าวตู
มีอะไรกันเหรอคะเด็ก
ๆ นะโมกับฮาเล่ล้อเลียนข้าวตูค่ะ
เด็กๆนั่งก่อนนะคะ ข้าวตู ไม่ต้องเสียใจนะลูกนะ นักเรียนคะ คุณครูอยากจะบอกนักเรียนทุกคนว่า จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนมีข้อดีในตัวเองนะลูกนะ ไม่มีใครที่ทำได้ดีทุกอย่าง แล้วก็ไม่ดีสักอย่างหนึ่งมันไม่มีหรอกค่ะ เราไม่ควรดูถูกคนอื่น คนที่มีความเก่ง แต่ไม่มีความดี ก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ แต่คนบางคนที่ไม่ได้เก่งมาก แต่ว่าเป็นคนดี ซื่อสัตย์สุจริต ประกอบอาชีพด้วยความมุ่งมั่น คนเหล่านี้ก็สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน เราไม่ควรที่จะดูถูกคนอื่น เหมือนกับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ให้พระราชดำรัสเอาไว้ว่า อ่อนน้อม ถ่อมตน ทุกคนมีดี อย่าดูถูกใคร วันนี้คุณครูมีชมรมมาให้นักเรียนเลือกกันนะคะ มีชมรมดังต่อไปนี้นะ ชมรมจริยธรรม ชมรมอาหาร ชมรมกีฬา และชมรมนาฏศิลป์ค่ะ
ข้าวตูร้องบ้างไหมลูก เรากลับ
ไม่ค่ะ
ทำไมล่ะคะ
หนูไม่ถนัดค่ะ
หรอ
ข้าวตูมาเล่นด้วยกันสิ ไม่
อืม เก่งมากเลย
เราว่าข้าวตูรำได้ดีมากๆเลย
เราว่าเรามีความสุขในการรำ
จริงด้วยข้าวตูรำได้ดีมากเลย
สวัสดีค่ะคุณครู
อ้าวสวัสดีจ้ะข้าวตูมีอะไรหรือเปล่าคะ
หนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ ช่วงนี้แม่หนูไม่สบายบ่อยมากเลย หนูอยากทำงานหาเงินเลี้ยงแม่ค่ะ
โอ้ น่ารักจังเลยเอาอย่างนี้ เดี๋ยวคุณครูจะพาข้าวตูนะคะไปทำกิจกรรมที่เราสามารถดูแลครอบครัวเราได้เนาะหารายได้พิเศษได้นะคะ ดีมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวฮาเล่ เงินเราหายมีให้เราเองไหม หมดใช้หมดแล้วอะ
ทำไงดีอ่ะวันนี้แม่ไม่มารับเราด้วย มีอะไรกันเหรอนะโมฮาเล่
เรามาทำเงินหาเงินเลยไม่มีเงินกลับบ้าน
มีแม่มารับเราด้วย แล้วก็ลืม
แล้วเธอไม่โกรธเราเหรอที่เราไปล้อเลียนเธอ
ไม่โกรธเราเป็นเพื่อนกัน
งั้นต่อไปนี้เราจะไม่ล้อเลียนเธอเพราะเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ป้าครับป้าเป็นไรบ้างครับป้าครับใครอยู่ไหมครับช่วยหน่อยครับ ป้าครับป้าครับ
ป้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ช่วยพยุงช่วยพยุงมาครับ
แม่เป็นไงบ้างคะ
ดีขึ้นแล้วลูก
หนูเป็นห่วงแม่จังเลย
ช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ เป็นห่วงเขาจังเลย นี่ซองอะไรลูก
เป็นเงินที่หนูเก็บสะสมจากการรำมาค่ะ หนูให้แม่หมดเลย
ขอบใจมากนะลูก ต่อไปนี้แม่จะไม่บังคับหนูอีกแล้ว
คุณแม่คะน้องเป็นเด็กดีมากเลยนะ น้องใช้ความสามารถของตัวเองที่มีอยู่นะคะ ในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีคุณค่า แล้วก็สามารถประกอบอาชีพได้ คอยจุนเจือครอบครัวได้ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เก่งทางด้านของวิชาการ แต่นี่คือความสามารถพิเศษ คุณครูเชื่อว่าต่อไปเนี่ยเขาก็จะดูแลตัวเองได้ แล้วก็ดูแลคุณแม่ได้นะคะ